โอ้ ปลาเครื่องบินแท้ๆ <laughs> ปลาเข้ ปลาเข้ ปลาชักเกอร์ ซักเกอร์ โอ้ย ปลาค่อดิ ค่อน้อย ค่อน้อย เอาปลาขาวตัวใหญ่ๆ หั่นไปได้ล่ะ บึ้นขึ้นไปเทิงพุ้นติ สองโตเห็นไหม พุ้นติหัวโตนึงอะ พุ้นโตน้อย พุ้นก็แม่นอีกว่า ซักเกอร์ <laughs> เอ๊ะ หลายจังอะปลาห่าเนี่ย ไป โอ้ ปลากดนี่นะ เห็นบ่ เขาอีซ้อนแล้ววะ ฮะ เห็นบ่ ปลากดไปอะ ปลากด โอ้ หลายอยู่ปลาหัว จ้า มาอ้ออยู่เฮีย <laughs> มาซุ่มอยู่ทางเนี้ย เฮ้ย ปลากดอ่ะหัว
พอแล้ว ยังไง พอแล้ว
<laughs> พังอีกอะ <laughs> โอ้ ตัวใหญ่เติบ ปลากดอ่ะ โอ้ ได้กินปลากดหลายอยู่ดอกเนี้ย หลายตัวอยู่ปะ ปลาเข็งก็หลายจังวะ อีกุ้งก็หลายจัง หลายตัวกันนะปลากดอ่ะพวก ดุกหรือกด ดุกเหรอ โอ้ ปลาคอ นั่นน่ะ ปลาเชียงบิน ปลาดุก โอ้ หลายอยู่ ได้โลอยู่เนี่ย ได้โลอยู่ โล 2 โลพุ้นน่ะ <laughs> ปลากดก็หลายจังวะ โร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 
น้ำทางนั้นเด้ มีทางลงมาบ่ เอาแฮงจักหน่อยก่อน
เอาไปกินข้าว ไปกินข้าวก่อนนะ
คนนึงกินก๋วยเตี๋ยว คนนึงกินข้าวเนาะ
โอ้ ได้หลาย ได้ 2 โลอยู่ดอกเนี่ย
ปลาดุก
โอ้ ฮีก็ปลากดใหญ่วะนี่ โอ้ ปลากดใหญ่อะฮะ หลาย หลายโตอยู่ปลากดอะวะ หลายเหรอ จ้ะ อีกกี่ฮะ โอ้ บ่ต่ำกว่า 10 นะ ปลากดอะ ว้า ทั้งกดทั้งดุก โอ้ งมโลด งมโลด จะเป่ง เป่งทางนี้ นี่ได้จ้ะ โอ้โห หลายอยู่ ดุกน้อยก็หลายจังพวก โอ้ย มีปลากดสองสามตัวเฮ้ย โอ้ เป็นตาปวดจังวะ โอ้ โอ้ ปลากดอ่ะ ทั้งนั้น <laughs> มีแต่ปลากด ว้า โอ้ มันบ่แม่นปลาดุกน้อยอะวะได้เนี่ย ปลากดทั้งนั้นเลยอะ ปลาดุกน้อยก็มี ปลากดก็มี โอ้ หลาย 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 ปลากดอะ บ่แม่น 10 แล้วเนี่ย 20 แล้วเนี่ย โอ้ 30 40 พุ้นน่ะเนี่ย โอ้ สุดยอด สุดยอด ปลาซักเกอร์ก็หลายจัง จ้ะ โอ้ ทั้งนั้นเลยปลากดอ่ะ โอ้โห โห โห
ขึ้นบ่ น้ำขึ้นบ่ ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ น้ำขึ้นบ่ น้ำขึ้นบ่
โอ้ย กำลังปลาค่อโดดไปพุ้นตัวนึงแล้ว หลายจังอะปลากดอ่ะ บ่ได้เป็นโล 2 โลพุ้นตินะ โอ้ จ้ะ เนี่ย โอ้ สะออนนำจังวะ บืนขึ้นไปเทิงพุ้นแล้ววะ เออ ปลากดทั้งนั้น
ถ้ามันขึ้นแฮงอย่าผ่อน อย่าผ่อน ถ้าขึ้นแฮงเร่งเลย ถ้าขึ้นเราอย่าผ่อน เร่งให้จำเลย ถ้ามันไปหดคือเก่า
โอ้ ยะ อ๋อ อยู่ยะ ปลากดอ่ะ นี่บ่ต่ำกว่า 20 นะเนี่ย วันเนี้ย
เอาง่ายดี
โอ้ มาซุ่มอยู่นี่เด้ ว่าได้แต่ปลากดอ่ะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ถ้ามันขึ้นจะ ถ้ามันขึ้นจะผ่อนเร่งจำเลย มีปลาดุกบ่หลาย มีบ่ มีบ่หลาย
สั่งมาเลยบ่หลาย เจ็บให้
มันบืนขึ้นอย่างพอ ทางนั้นน่ะ หลายจังพอ โอ้ บ่ใส่ถุงมือนำเนาะ <laughs> เป็นตาเสียวนำแล้ว
เอาง่ายกว่าปลาดุกเนาะ
บ่
เดี๋ยวมันเหงา มันตาย
ใจเสาะจังอะเนาะ ปลาดุกอะ
ปลาดุกนี่โอ้ ยากอยู่ เดี๋ยวน้ำขุ่น
ปลากดใจเสาะ
ขึ้นก็ปิดเลย ปิดเลย
ขึ้นมาอยู่นี่นะเบิด เอ้ย มึงมา เสื้อบ่ลักเฮีย ปลากด
ดงปลากดนะ บ่ วังปลากด
เออ กุ้งกันหม้อกินบ่ได้ว่า กุ้งเอ้ย
มีอยู่ นี่ผ้านี่บ่มีดิ
แต่ว่ามาช่วยเขาก่อน
ตัวไหนอีก
บ่คือจับยากแค่ละตัวนี้ มักขี้ดินดิ ปลาค่อก็ ในผ้านี่บ่มี ในผ้านี่ ผ้า
ฮะ
โอ้ บักหอย หอยจุบใหญ่เหรอ
บอกซักเกอร์แล้วนะ
โอ้ บักหอยหน่วยใหญ่ดีจัง
เดี๋ยวเราไปข้าง
โอ้ มีแต่ซักเกอร์เหรอวะ
ดีเจียงมาได้กุ้ง ที่ของดีเจียงมาได้กุ้ง
มันปลาก็มีนะ เก็บปลาค่อตัวใหญ่เลย ของเจียงนะ เจียงนะ
โอ้
หอยปลาทอดเป็นตัวมัน
บักสัตว์เอ้ย
โอ้ ตัวบักใหญ่ เขาเป็นกับแกล้มนะ ปลาสร้อยบ่เอาหมดนะ ปลาสร้อยบ่เอา ทางหลังบ่ โอ้ย กุ้งก็หลายอยู่ แต่บ่สนะสนายเอาดอก <laughs> เบิ่งละ <laughs> มันบ่หลายแท้ มันบ่อยู่กันเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
งามเอ้ย เอาแม่แค่พันนี่เนาะ
บ่โยนถิ่มไปทางเทิงพุ้นเด้รถอะ
บ่ดอก
เนาะ คนกินเขาก็กินเด้ ตัวใหญ่ๆ อะ
โอ้ ใส่อยู่จังวะ
นี่ทางหลังเถอะ ตัวนึงอะ มันขึ้นอยู่ทางหลังเมื่อกี้นะ กวนเบิ่ง วันนั้นน่ะ ดุกหรือปลายังบ่รู้อะ
โอ้ แต่ใส่ลืมน้ำแข็งเจ้าอ่ะ
ลืมไม่ไงเต้า
ไปทางใด
ไปเรื่อยอะเนาะ วันหนึ่งบ่ได้ก็ไปเรื่อยเลย
หยิบขวดที่ไหนวะ
พอตัวหามบ่มีแล้วลูก
ดินอยู่ในหั้นในป่าอย่างฮะ ดินอยู่ในอันนั้นเนาะ
เฮ้ย
เนี่ย ของด่างเขียวๆ เนี่ย ดินชุบๆ อยู่นะ
อยู่ไหนอยู่เนาะ
ดินอยู่ในถุงนะ
มันปลาซักเกอร์หรือเปล่า โอ้โห บักหอยซ้อน บักหอย หน่วยบักใหญ่ บักใหญ่เลย บักหอย ครับ
ฮะ
หน่วยบักใหญ่ บักใหญ่เลย แกงอ่อมมันเข้าท่าจังนี้นะ
เนี่ย
เยอะ เยอะ ตัวใหญ่พวก โอบเข้าไปเทื่อนึง คำบักใหญ่อยู่ดีนะ อ๋อ ปลาดุก ปลาดุกจ้ะ ปลาดุก หามเติบ กุ้งป่นซิวนะครับ <laughs> จังได้ย้อน
เดี๋ยวเทนะ เทไม่ไปเลย เอา โอ้
ปลาดุกก็อยู่บนเนี่ย ตัวหนึ่ง ตัวหามเติบ วัดปลาลดติทีนะ
เออ
ยังก่อนเนาะ
โอ้ ปลากดหลายจังอะ
โอ้ย สั่งซะบ่เอาซะไหม
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เริ่มจะบ่ยังเหลือ โอ้ มากินหกมื้อก็เว้ย
ไปบ้านไหนอะ
ไปย่องนั่นน่ะ
โอ้ย คักกะมูนะ สองสามคน
มื้อเว้นก็เอาอะ
เออ มื้อเว้นน่ะ ลำมื้อนั้นน่ะ
บ่ย่านเนาะ
บ่ย่านน่ะ
บ่ได้ขยันอย่างนั้น ย่านครก ย่านตาราง
บัวบ่คือจะ
รู้จักแกว่า
หัวตาเลยล่ะ
เขาบ่เอากันอีหลี ไปทางนั้น
มันยังบ่ถึกเสีย
ไปทางนั้น ไปทางนั้นตำรวจแถวนั้นหลายเด้ อยู่ทางบ้านทางนั้นน่ะ
โอ้
ก็บ่ค่อยให้เท่าไหร่กัน
มึงบอกเขาตอนนั้นอย่าลงมาเลย ลงไป บ่ได้บ่
อย่าบอกนะว่าในทางนั้นก็มีอีกอะ ฮะ
ทางนี้นะ
อะไรเต็บบ่ล่ะ
อะไรเต็บ
โอ้ ใส่ถังไว้ที่ว่าได้
ดีมันยังมีปลาไหม
โอ้ แสดงว่าไปเอาบ่อนอื่นมาแล้วบ่เนี่ย อ๋อ เอาแต่บ่อนนี้นะ
เอาแต่นี่นะ
โอ้
เลิกงานแล้วก็มาเอานี่นะกัน
บ่ บ่ คุ้มแล้วสินะ
ทีแรกคือบ่มีปลาเนาะ
บ่มีแล้วทีแรกอะ โอ้ บัดเสียว โอ้ ปลากดเป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ
มันอยู่น้ำ พอน้ำแห้งมันจะเห็นมัน มันก็อีซอดได้แต่ปลาดุกปลาค่อนะ ตัวใหญ่ๆ หามๆ นะ
เรื่องกาได้หลาย โอ้ สมมติตะเกียงสมมุติเนาะ
พอปลาหันมาวิทย์ ปลากดนี้จะได้ดีที่ปลาบัดของไทยนะ
โอ้
มาวิทย์
ทีแรกนึกว่า 20 ตัว 30 ตัว <laughs> มันเป็น 100 ตัวคนดีเนี่ย ถึงบ่
รถก็มี รถข้างๆ นี่อันตรายอะไรเนี่ย
เออ ขยังดี
เออ เยงใส่ โอ้ เยงใส่เฮา ก็เยงใส่เยงอยู่
ปวด วะ เจ้าขึ้นหัวไหล่
เออ บ่ธรรมดา
แม่งกันเนี่ย จิ๋วแต่โหด ใหญ่เติบอยู่ อันใหญ่พอกินอยู่ปลากดอะ ไปแกงส้มแกงหยัง โอ้ ปัดเห็นมันเทื่อแรกนี่ โอ้ เป็นตาสะออนจ้ะ <laughs> อยากไปสวนเอาดอกแม่ <laughs> ปลาหอยก็น้อยใหญ่ดีจังอะ ปลาหอย
ข้าวรวมกันหมดอะไร
ไปซนอยู่หั่นตินะ ปลาค่อใหญ่อะ <laughs> ใหญ่ที่สุดละตอนเนี้ย
โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็มาดูเขาสูบน้ำเอาปลานะครับ จับปลา ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ได้ปลากดนะครับ ได้เยอะมากๆ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ เพื่อนๆ นะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆ ไปไว้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ คลิปต่อไปเจอกันใหม่ครับผม